มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมนะครับดอกเพิ่มของ Mazda 2 นะครับ เดิมทีของลูกค้ามีกุญแจอยู่1ดอกเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้รีโมทนะครับพังปุ่มทะลุหมดไม่สามารถใช้งานได้นะครับช่างกุญแจเอชินก็เลยมาโปรแกรมดอกใหม่ให้นะครับก่อนที่จะส่งมอบเช่นเคยเราจะทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับอันเดิมของลูกค้ากดไม่ได้นะครับนี่เลยล็อก unlock ไม่ได้นะครับปุ่มทะลุเข้าไปข้างในเลยนะครับตัวนี้ เราจะวางของลูกค้าไว้ตรงนี้นะครับ ตัวที่เราโปรแกรมขึ้นใหม่นะครับเป็นทรง BM แบบพับ pop-up เก็บได้ความสวยงามนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับเป็นซอฟต์แวร์แท้ของ Mazda เลยนะครับมาก่อนส่งมอบเช่นเคย นะครับสังเกตไฟนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกเราจะลองดึงดูนะครับนี่ ปลดล็อก นะครับ ดูล็อกอีกทีนึงโอเคนะครับปลดล็อก มา test สตาร์ทกันนะครับตัวนี้มันอยู่ในหอยอยู่นะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ก็ test ผ่านตัวนี้ไปเลยนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับให้เรียบร้อยก่อนที่จะ IG on นะครับ พอพร้อมแล้วก็จัดการ IG on เลย เรียบร้อยนะครับเครื่องฟรีสตาร์ทติดแน่นอนนะครับก็เป็นนั้นว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Mazda 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทรง BM ใบไม้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดประสบพบเจอปัญหาเรื่องกุญแจมี แต่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องเป็นกังวลนะครับโทรหาช่างกุญแจเอชินเบอร์นี้เลยนะครับ เรามีรถ mobile support 24 ชั่วโมงครับ 0838978964 ท่านจะได้ใช้กุญแจรีโมทเช่นเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับ 0838978964 ช่างกุญแจเอชินมีบริการทั้งในและนอกสถานที่ครบจบที่เรานะครับเรื่องกุญแจขอบคุณครับ